สวัสดีครับ ผมไผ่พงศธรนะครับ วันนี้ไผ่ก็จะมาส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกๆท่านทั่วประเทศนะครับ ทุกครอบครัวนะครับ ขอให้ ปลอดภัย นะครับ แล้วก็ขอให้ อุทกภัยที่เกิดนะครับ หายไปเร็วๆนะครับ ทุกคนมาใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ดีขึ้นเร็ววันนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทุกครอบครัวนะครับ สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต่ายอรทัยค่ะ วันนี้นะคะต่ายขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ทุกพื้นที่เลยนะคะ แล้วยิ่งเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องที่มีบ้านเรือนที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองทุกพื้นที่เลยนะคะ อยากให้ติดตามข่าวทุกวัน ว่าในพื้นที่ตรงนั้นจะเสี่ยงที่จะมีน้ำท่วมเหมือนที่อื่น ๆ หรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงนะคะ วันนี้ทำได้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยคือขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆนะคะ ดูแลรักษาตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีครับผมมนต์แคนแก่นคูนครับ ในยามนี้หลายๆพื้นที่ก็ประสบกับปัญหาอุทกภัย หรือว่าน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานในหลายจังหวัด ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สุโขทัยและอีกหลายจังหวัดครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ น้ำมันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ต่อพยันตรายในทั้งปวง นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีครับเต๋าภูศิลป์นะครับเต๋าก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะครับ สู้ๆนะครับ แล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ดอกอ้อทุ่งทองค่ะ ในฐานะที่ดอกอ้อทุ่งทองเป็นคนไทยถึงคนนะคะ ก็เป็นคนเกิดอยู่ภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะตอนนี้นะคะภาคอีสานนะคะนั่นก็คือหลาย ๆ พื้นที่ที่ถูกประสบอุทกภัยน้ำท่วมแล้วก็ภาคกลางด้วยนะคะ ดอกอ้อก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย แล้วก็ขอให้น้ำเนี่ย ให้ลดลงเร็วๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ ในคนหนึ่งก็ประสบเหมือนกันนะคะ ดอกอ้อกับประสบอุทกภัยน้ำท่วมด้วยกันเนี่ยค่ะทางไปบ้านไปหน้านะคะ อันก็น้ำท่วมเขาเลยค่ะพี่น้องกันยังไงก็ ขอให้น้ำมันผ่านพ้นไปเร็วๆลดเร็วๆแล้วกันเนาะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เจอเหมือนกันกับดอกอ้อนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ มิ้วออนพัสยาแกรมมี่โกลด์นะคะ ตอนนี้นะคะทางภาคอีสานก็กำลังเกิดปัญหาอุทกภัยหนักมากๆทำให้กระทบในหลายๆ ครอบครัวหลายๆ ครัวเรือนเลยนะคะ มิ้วขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆ คนทุกๆ ครอบครัวเลย ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็ขอให้ทุกคนอดทนนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้แบบเร็วที่สุดเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้างนะคะ มิวเห็นหลายๆหน่วยงานแล้วก็หลายๆบุคคลที่ออกมาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือกันเองไม่ว่าจะเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือว่าจะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะคะก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกเลยค่ะ อยากให้มันผ่านไปให้เร็วที่สุดขอให้ทุกคนอดทนนะคะแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะมิวเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สวัสดีครับแทนไทไทดอลมิวสิคครับผมก็ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าพี่น้องในหลายๆพื้นที่ประสบกับอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วมนั่นเอง ได้ฟังแล้วก็เป็นห่วงครับอยากขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆให้พี่น้องในหลายๆพื้นที่นั้นสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ในเร็ววันนะครับ สู้เด้ออ้ายขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจคนเคยร่วม หวัง สู้ๆเด้อครับ